น้องๆ เดี๋ยวนี้ก็คือเขาเริ่มแต่งหน้ากันแล้วอะตั้งแต่เห็นแบบน้องมหาลัยก็น้องมัธยมก็แต่งหน้า
อืม มหาลัยและเห็นไหม
<laughs> น้องมัธยม ไม่ใช่ว่า น้องมัธยมเขาก็เริ่มแต่งหน้ากันแล้วเพราะว่ามันมีกันแดด
ความสัมพันธ์ตอนนี้เรียกว่าดีสุดๆค่ะสำหรับคู่ของอิงฟ้าชาล็อตหลังกลับมาจากทริปยุโรปก็ดูจะแฮปปี้หนักมากนะคะ ด้านชาล็อตเนี่ยถึงขั้นบอกเลยว่าทริปยุโรปเป็นอีกทริปหนึ่งที่ดีที่สุด และจะไม่มีวันลืมอย่างแน่นอน ด้านของบอสณวัฒน์ค่ะก็เป็นกัปตันเรือของด้อมอิงล็อตเหมือนกัน พอถูกถามนะคะถึงโมเมนต์สุดสวีทของคู่นี้ที่ปารีสบอสก็บอกนะคะว่าคู่นี้เนี่ย3วันดี4วันไข้ภาพที่เห็นหวานกันหรือว่าทะเลาะกัน อย่าคิดว่ามันจะอยู่นาน แต่ก็คงจะได้เห็นความสวีทมากขึ้นหลังจากนี้ เรียกว่าเขาดีกันแล้วก็ดีแล้วแหละ พวกเขาคงไปไหนจากกันยากเพราะว่าอยู่ด้วยกันแล้วรวย งานนี้นะคะก็คือเป็นประโยคที่ถูกใจแฟนๆหนักมากเลยทีเดียว งานนี้ค่ะพาไปชมโมเมนต์น่ารักน่ารักที่สุดจะเขินของคู่นี้ ตอนที่มาไลฟ์ขายของด้วยกัน แล้วก็เสิร์ฟความสวีทแบบไม่มียั้งทำเอาแฟนๆถึงกับแซวเลยนะคะว่าชาล็อตเนี่ยมีอาการแบบเสียทรงชัดเจนมากๆ แถมยังมีช็อตค่ะบางช่วงบางตอนที่อิงฟ้าพูดนะคะคำว่าน้องมหาลัย ด้านชาล็อตเนี่ยออกอาการแบบชัดเจนจนแฟนคลับเนี่ยถึงกับแซวบอกว่าหน้าชาล็อตเนี่ยก็คือชัดมากว่าคือหึง ชอบตอนที่พี่เขาบอกกูจะบ้าตอนเขินน่ะนาทีชีวิตพี่ฟ้าเยอะมากค่ะไลฟ์นี้ พี่น้องกี่โมงจ๊ะและนอกจากนี้นะคะก็ยังมีโมเมนต์หวานๆอีกเยอะเลยค่ะในไลฟ์ครั้งนี้ เอาเป็นว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมความน่ารักของคู่นี้กันแบบนิดๆหน่อยๆกันเลยค่ะ
น้องๆ เดี๋ยวนี้ก็คือเขาเริ่มแต่งหน้ากันแล้วอะตั้งแต่เห็นแบบน้องมหาลัยก็น้องมัธยมก็แต่งหน้า
อืม มหาลัยและเห็นไหม
<laughs> น้องมัธยม ไม่ใช่ว่า น้องมัธยมเขาก็เริ่มแต่งหน้ากันแล้วเพราะว่ามันมีกันแดด
มหาลัย
จะบ้า เพราะว่ามันมีกันแดดไง
น้องนักเรียนน้องอะไรอย่างนี้ไม่มหาลัยเท่านั้นทรงเอได้ไหมล่ะเออ
ทรงเอหมายถึงกระโปรงหรืออะไร ฮะ
กระโปรงทรงเอผ่าขาอะไรอย่างนี้ได้ไหม
หรือว่าแบบ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ได้ค่ะพี่
ใช่เลย
ทำมาเปลี่ยนเรื่อง
เออเอออามาเร็วทุกคน
น่า แพ้สับปะรด ลืมเหรอ
วะ ไม่เคยบอก
ก็บอกตลอดแพ้สับปะรดตั้งแต่ปีแรก บอกตลอด บอกตลอด
แพ้หมดเลยฝุ่นเฟินอะไรเงี้ย
แล้วแพ้หนูปะ
ไม่เคยแพ้
อะไรเนี่ย
เป็นแก้วเดียวนะเป็นแก้วเดียว อืม
อ๋อแก้วเดียวกันเหรอ
ใช่ซึ่งเราถือเราเป็นคนถือ
ใช่เหรอ
ใช่ปะวะ
ไม่ใช่ อยากจะมาดื่มด้วย
ก็ตอนบีฟอ่ะ ก็ตอนบีฟบอกว่าให้กินแก้วเดียวกัน
เรียกว่าไลฟ์นี้นะคะมีแต่ความน่ารักแล้วก็ความเขิน จนแฟนคลับเนี่ยก็บอกเลยว่าอยากจะเห็นโมเมนต์แบบนี้อีกบ่อยๆ ในส่วนสถานะความสัมพันธ์ของทั้งคู่ค่ะ แม้จะไม่ได้มีการออกมาพูดแบบชัดเจน แต่การกระทำแล้วก็การบอกว่าจะจับมือกันไปตลอดแบบนี้ ก็ทำให้แฟนๆใจฟูหนักมากแล้วล่ะค่ะ